มาเจอกับนี่ครับ ฝูงลูกปลาหมอคางดำครับ เยอะมาก ก็เลยจิ้มเรียบร้อย เพื่อนก็ส่องดูทางนู้นครับ หาปู แต่ผมจิ้มปลาแล้วครับ นี่สายทอด <laughs> ใหญ่กว่านี้ไม่เข้า
ลูกปูดำกำลังโตเต็มเลย ลูกปูดำตัวเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งเต็มเลย
อ๋อ
เอาตัวใหญ่ๆสิ
ยิงไม่เข้าดิ